สวัสดีเช้าวันพุธที่ 15 ธันวาคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศประจำวันที่ 15 ธันวาคม ปิดท้ายด้วยตามติดสถานการณ์พายุนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดของข่าว นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และที่ขาดไม่ได้ก็ขอกำลังใจค่ะ จากทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ วันนี้ภาคเหนือ ภาคอีสาน อุณหภูมิยังคงลดลงอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ในวันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคม ภาคใต้ตอนล่าง เตรียมนะคะ ตั้งรับฝนหนักเริ่มแล้ววันนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 15 ธันวาคมกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยค่ะ โดยที่ภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียส และภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส และมีอากาศเย็นถึงหนาว ก็เนื่องมาจากมีลมตะวันตกพัดความเย็นจากประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าวนะคะ ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส และยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 15-18 ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่าง ใกล้เกาะบอร์เนียว มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะ ระมัดระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ตอนนี้เรามาติดตามสถานการณ์ของพายุกันค่ะ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก มีพายุโซนร้อนกำลังแรง1ลูกค่ะที่ชื่อราอี พายุนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์วันที่ 17 ธันวาคมค่ะ และลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ 18 แต่ยังคงต้องติดตามนะคะ เมื่อพายุเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในเบื้องต้นคาดว่าพายุนี้จะไม่มีผลกระทบกับบ้านเรานะคะ ก็เนื่องมาจากมีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุม และเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย